อันต่อไปคือน้ำ B นะครับน้ำ B น้ำ B เนี่ยได้เป็นสีม่วงโอเคครับม่วงคือเหมือนเดิมครับตั้งแต่สามขึ้นไปถูกไหมครับได้เป็นสีน้ำตาลสสีน้ำตาลก็คือเท่าไหร่ลูกสิบสองขึ้นไปใช่ไหมใช่ถูกไหมครับเห็นไหมโอ้โหสีเหลืองสีเหลืองคือตั้งแต่สิบขึ้นไปดังนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าสิ่งที่มันซ้ำกันนั่นก็คือตั้งแต่สิบสองถึงสิบสี่ โอเคไหมครับเห็นไหมสิบสองถึงสิบสี่นั่นเองนะครับสิบสองถึงสิบสี่นั่นเองเอ๊ะ พี่อูมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นน้ำต่อไปล่ะอ่านะครับไปดูที่น้ำ C น้ำ C นะครับสีแดงแสดงว่าหนึ่งลงมาลูกอ่านะครับหนึ่งลงมาเลยนะครับสีเหลืองครับสีเหลืองสีเหลืองก็คือหกลงมาเลยนะครับอ่านะครับไม่มีสีก็คือเก้าลงมาเลยแสดงว่าซ้ำกันมากที่สุดก็คือตั้งแต่หนึ่งลงไปถึงศูนย์นะครับนั่นก็คือศูนย์ถึงหนึ่ง ถูกไหมครับอ้าวน้ำตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับตัวอย่างตัวสุดท้ายนั่นก็คือสีม่วงนะครับสีม่วงคืออะไรครับสีม่วงคือตั้งแต่สามขึ้นไปอ่านะครับสีส้มเอ๊ะพี่อุ้มครับสีส้มมันมีอยู่สองช่วงนั่นก็คือช่วงหกถึงเจ็ดกับสิบเอ็ดถึงสิบสองแสดงว่าสีส้มเนี่ยมันเป็นสีของข้อต่อดังนั้นเนี่ยแสดงว่า พี เอช มันจะก็อยู่ที่ช่วงเจ็ดถึงสิบเอ็ดนั่นเอง ถูกไหมครับอ่านะครับอ้าวและอันสุดท้ายคือไม่มีสีคือเก้าลงมาเพราะฉะนั้นช่วงที่ซ้ำกันมากที่สุดนั่นก็คือเจ็ดถึงเก้าครับอ่านะครับเจ็ดถึงเก้า ถูกไหมครับเห็นไหมดังนั้นเราได้ค่า พี เอช ของช่วงมาแล้วเขาถามหาว่าจากมากไปหาน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยมากที่สุดก็คือสิบสองถึงสิบสี่นั่นก็คือ B มากกว่าอะไรครับมากกว่าเจ็ดถึงเก้านั่นก็คือ D มากกว่าอะไรครับมากกว่าสามถึงหกนั่นก็คือ A มากกว่าศูนย์ถึงหนึ่งนั่นก็คือนะครับ C ดังนั้นคำตอบของเราก็เลยกลายไปเป็น B D A C B D A C ตอบครับปิ๊งปองอ้าวนี่ไงครับ ยากเย็นแสนเข็ญซะที่ไหนล่ะครับเห็นไหมครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่านะครับเรื่องปฏิกิริยาของกรดเบสเนี่ยนะครับเรื่องปฏิกิริยาของกรดเบสเนี่ยอ่านะครับเราจะมีในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเราด้วยอ่านะครับทีนี้อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับเราจะมาทำการสรุปกันนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ